ใครที่รู้ตัวว่าทานเยอะ ถ่ายยาก ถ่ายไม่สุดนะคะอุจจาระตกค้าง เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้และริดสีดวงทวารนะคะ Kru Aoi แนะนำนี่เลยค่ะ ไฟเบอร์แม่มดนะคะ หนึ่งซอง ทุกวันก่อนนอนนะคะ หนึ่งซองนี้เทียบเท่ากับคุณได้ทานผักและผลไม้ ห้ากิโลเลยนะคะ มีเบอร์รี่ ห้า สายพันธุ์ อันนี้เป็นพรีไบโอติก ไม่มีส่วนผสมของยาถ่ายยาธาตุนี่เป็นออร์แกนิกเลยนะคะ เวลาที่ทานแล้วเนี่ยคือรสชาติ เอากลิ่นออกมาก่อนเลยกลิ่นหอม นะคะ กลิ่นหอม กลิ่นเมลอนนะ รส กีวี ทานแล้ว ดื่มทุกวันดื่มง่ายมากนะคะไม่มวนท้อง ไม่ปวดท้อง ตอนเช้าเนี่ยโล่งมาก สังเกตได้พุงจะยุบ เขาก็จะดักไขมัน ใหม่ แล้วก็ปล่อยไขมันเก่าทิ้งไปนะคะ ใครที่สนใจ เพราะมีปัญหาเหล่านี้นะคะ ทัก Kru Aoi มาที่ลิงก์ไลน์โปรไฟล์ของ Kru Aoi ได้เลยนะคะ